บี บี ซี และ เอ เอฟ พี รายงานว่านายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันยืนยันระหว่างการชี้แจงต่อคณะกรรมการรัฐสภาเมื่อวานนี้ยืนยันว่าจะไม่ลาออกเนื่องจากได้รับการเลือกตั้งมาโดยชาวอังกฤษราว สิบสี่ ล้านคนให้ทำหน้าที่ ดังนั้นก็จะเดินหน้าปฏิบัติภารกิจตามที่ประชาชนมอบหมายต่อไป พร้อมปฏิเสธว่าจะไม่จัดการเลือกตั้งแบบใหม่ฉับพลัน หรือที่เรียกว่า Snap General Election โดยวันเลือกตั้งที่เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ก็น่าจะเป็นอีก สอง ปี หรือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จอห์นสันถูกเรียกเข้ามาชี้แจงต่อรัฐสภา หลังจากรัฐมนตรีจำนวนมากต่างตบเท้าพร้อมใจกันลาออกภายในวันเดียว เริ่มจากนายซาจิดจาวิดรัฐมนตรีสาธารณสุข นายริชิซูเนก รัฐมนตรีคลัง จากนั้นตามมาด้วยรัฐมนตรีและผู้ช่วยรวมกันแล้วมากกว่า สี่สิบ คนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ล่าสุดจอห์นสันเอาคืนกลุ่มรัฐมนตรีด้วยการสั่งปลดฟ้าผ่านายไมเคิลโกฟรัฐมนตรีการเคหะและชุมชนที่ออกมาแถลงข่าวเรียกร้องให้จอห์นสันลาออกอย่างเปิดเผย โดยเรียกโกฟว่าเป็นพวกงูเห่า ขณะที่รัฐมนตรีฝั่งให้การสนับสนุนกล่าวว่าจอห์นสันมาจากการเลือกตั้ง หากจะต้องปลดจอห์นสันจะต้องทำผ่านขั้นตอนที่ถูกต้อง ขณะที่เพจ World Update ได้อ้างอิงข้อมูลจาก Bloomberg Reuters และ ซี จี ที เอ็น ระบุว่าสหภาพยุโรปชนะเข้าสู่ยุคหินเก่าแล้วรัฐบาลอังกฤษไม่มั่นคงแตกละเอียดถูลู่ถูกัง ขณะนี้นักลงทุนมีความเห็นตรงกันทั่วโลกว่าสหรัฐยุโรปถึงจุดเศรษฐกิจถดถอยแล้ว ความต้องการใช้พลังงานน้ำมันในระยะยาวต่อไปนี้อาจจะลดลง ราคาจากปัจจุบันไม่เกินราวร้อยดอลลาร์ต่อบาร์เรล จะค่อยๆลดลงเท่าเดิมก่อนเกิดสมรภูมิรบในยูเครน เหลือราว หกสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง แต่สมมุติฐานนี้อ้างอิงที่การผลิตน้ำมันรัสเซียคงที่ราว สิบ ล้านบาร์เรลต่อวันเท่านั้น หากรัสเซียหัวหน้า โอเปก พลัส ตกลงกับกลุ่ม โอเปก ลดกำลังการผลิตลงประเทศเดียว เหลือ ห้าถึงเจ็ด ล้านบาร์เรลต่อวัน ราคาดังกล่าวก็ยากที่จะเป็นไปได้ เพราะโลกตะวันออกจีน อินเดีย เอเชีย อาเซียน ที่เศรษฐกิจกำลังมีแนวโน้มฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า จึงมีความต้องการใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นทดแทนในส่วนของที่โลกตะวันตก ขณะนี้ยุโรปกำลังโกลาหลโอลหม่านอย่างหนักจากการขาดแคลนพลังงาน น้ำมันก๊าซ ในการเตรียมตุนช่วงฤดูหนาวสุดโหดที่จะมาถึง โดยแต่ละชาติไม่สนใจภาวะอากาศ สิ่งแวดล้อมอะไรกันอีกแล้ว อี ยู เร่งนำเข้าถ่านหินกักตุนกันขนาดใหญ่ จนท่าเรือในยุโรปแน่นขนาด ส่วนใหญ่นำเข้าจากสหรัฐ โคลอมเบีย ออสเตรเลีย และอินโดนีเซียตามลำดับ การขนส่งระยะทางไกลมาก ราคาจึงแพงกว่าถ่านหินรัสเซียหลายเท่าตัว ต่อไปนี้ยุโรปจะเข้าสู่ยุคหินเก่า เผาถ่านหินโรงไฟฟ้ากันขนาดใหญ่ สภาพอากาศฝุ่นละอองจะปกคลุมด้วยควันมลพิษสีดำทั้งทวีป และไม่มีโอกาสกลับมาท้องฟ้าสดใสเหมือนก่อนอีกแล้ว ส่วนการเมืองภายในยุโรปเดือดระอุมืดมัวระส่ำระสายยิ่งกว่าเช่น ในบัลแกเรีย ผู้นำประเทศที่โปรสหรัฐ ถูกสภาโหวตตกเก้าอี้ไปแล้ว ฝรั่งเศส พรรครัฐบาลแพ้การเลือกตั้งสส กลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยออกกฎหมายอะไรไม่ได้เลย เยอรมนีเกิดม็อบวุ่นวายในหลายเมือง ให้เลิกหนุนอาวุธให้ยูเครน และนาโต อุตสาหกรรมทั้งหมดในเยอรมันเสี่ยงล่มสลายอย่างถาวร เช่นอลูมิเนียมแก้วเคมีภัณฑ์ เนเธอร์แลนด์ม็อบเกษตรกรเรือนแสน ไม่พอใจรัฐบาลมากที่อัตราเงินเฟ้อสูง และทิ้งลอยแพเกษตรกร โปแลนด์ม็อบจำนวนมากออกมาประท้วงโห่ร้องขับไล่ชาวยูเครนกลับไปดินแดนของตนเอง เพราะชาวโปแลนด์พบว่าผู้ลี้ภัยจำนวนมาก จอดรถยุโรปหรูหราราคาแพงเต็มอาคารไปหมด ร่ำรวยใช้ชีวิตสุขสบายกว่าชาวโปแลนด์ ไม่ใช่ผู้เดือดร้อนที่แท้จริง จึงควรกลับไปยูเครน ส่วนสหราชอาณาจักร รัฐบาลกำลังร่อแร่ ผลจากรัฐมนตรีคลังและสาธารณสุขลาออก เพราะหมดความเชื่อมั่นต่อผู้นำประเทศ สร้างแรงสั่นสะเทือนทางการเมืองรุนแรงเกินคาด นายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสัน กำลังเคว้งค้าลอยสเปะสปะ ตั้งแต่นายนาดิมชาฮาวี อดีตรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ ให้มารับตำแหน่งรัฐมนตรีการคลัง สร้างความงุนงงและวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอังกฤษว่า สภาพเศรษฐกิจวิกฤตอย่างนี้ ยังตั้งคนไม่เหมาะสมมาบริหารคลังประเทศ ตามรัฐธรรมนูญ รัฐบาลอังกฤษจะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆประมาณ ยี่สิบสอง คน และรัฐมนตรีช่วยว่าการรวมเป็นคณะบริหารรัฐบาลกว่าร้อยคน ซึ่งไม่มีการกำหนดจำนวนรัฐมนตรี ล่าสุดรัฐบาลกลางอังกฤษ มีรัฐมนตรีว่าการและช่วยว่าการ ท้อแท้ท้อใจลาออกชิ่งหนีก่อนเรือจะล่มไปแล้วกว่า สามสิบแปด ราย หรือเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คณะรัฐบาลจึงอยู่ในสภาพทุลักทุเลมากที่สุด ในระบบการปกครองของอังกฤษนั้น เป็นต้นแบบสังคมโลกมายาวนาน โดยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข โดยสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง ทรงดำรงตำแหน่งในฐานะประมุขแห่งรัฐ ทรงใช้พระราชอำนาจฝ่ายบริหารผ่านทางรัฐบาล นายกรัฐมนตรีจะต้องเข้าเฝ้าเพื่อถวายรายงานสถานการณ์ของประเทศเป็นประจำทุกสัปดาห์ โดยที่พระองค์จะเสนอแนะและซักถามเหตุการณ์ต่างๆเป็นจารีตไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระมหากษัตริย์สหราชอาณาจักรจะมีพระราชอำนาจดังนี้ เช่น การโปรดเกล้าแต่งตั้งหรือให้พ้นจากตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีตามพระราชอัธยาศัย โดยรับฟังคำแนะนำจากเสียงส่วนใหญ่ในสภา การโปรดเกล้าแต่งตั้งหรือให้พ้นจากตำแหน่งของรัฐมนตรี โดยคำแนะนำจากนายกรัฐมนตรี การลงพระปรมาภิไธยในกฎหมายต่างๆ รวมไปถึงการยับยั้งกฎหมาย การบังคับบัญชาการกองทัพในฐานะองค์จอมทัพแห่งชาติ โดยผ่านสภากลาโหม ในพระปรมาภิไธยในพระมหากษัตริย์ ประกาศสงครามหรือประกาศสันติภาพ ส่งหรือถอนกำลังทหารในเขตพ้นทะเล โปรดเกล้าแต่งตั้งองคมนตรีหรือที่ปรึกษามีกว่า ห้าร้อย คนมากที่สุดในโลก รัฐมนตรีทุกคนราวร้อยคนจะเป็นองคมนตรีโดยตำแหน่ง ส่วนที่เหลือ สี่ร้อย คนแต่งตั้งจากข้าราชการตุลาการและผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆ พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ รับรองสถานะทางการทูต ให้อำนาจและรับรองตราตั้งราชทูต การเมืองภายในสหราชอาณาจักรยามนี้ สั่นคลอนไม่มั่นคงอย่างรุนแรงวิกฤตหนักที่สุด นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลกลางแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะบริหารประเทศต่อไปอย่างราบรื่น มีแต่นับวันจะถอยหลังจบลงวันใดเท่านั้น ล่าสุดนายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันแห่งอังกฤษต่อสายหาประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครน ขอให้สั่งทหารสู้ต่อไปอย่ายอมแพ้ จะยึดคืนพื้นที่จากรัสเซียได้แน่นอน อังกฤษจะรับประกันความมั่นคง และจะยืนเคียงข้างเสมอ ทนทู่ซีต่อไปอีกสักนิด คว่ำบาตรรัสเซียต่ออีกสักหน่อย สู้ต่อไปชนะความถูลู่ถูกังแน่นอน